พี่วิลลี่ค่ะยังคลองจออยู่เหมือนเดิม
ครับผม
ละครยังแน่นเอียด
ก็รับหมดทุกอย่างเลยครับ
อืม
นะฮะทั้งรายการทั้งละคร
อืม
ก็ปีนี้ก็น่าจะมีสัก 4-5 เรื่องครับ
ค่ะก็คือถ้ายังติดต่อเข้ามาก็คือยังรับได้อีก
นะฮะ ได้รับหมดแหละครับตั้งแต่มีลูกมาแล้วต้องจ่ายค่าเล่าเรียนเนี่ยนะครับผมก็โอ้โหค่าใช้จ่ายมันสูงอะนะฮะมันก็ต้องทำ
เออ เออ
ให้หมดทุกอย่าง
เด็กสมัยนี้ค่าเทอมก็คือแพงเนาะพี่ลี่เนาะ
โอ้โหก็ต้องมันเผอิญเราไม่ได้เลือกโรงเรียนเมียเราเป็นคนเลือกโรงเรียนมันก็ต้องแล้วแต่เมียเราเลือกฮะก็เขาเลือกไปแล้วเราก็จัดการเรามีหน้าที่ไปหาเงินมาจ่ายจบ
อ่า เออ เออเออ เออคือทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
หน้าที่ของเราให้ดีที่สุดครับ
เออ
ทำการแสดงอยู่ตามกองละคร
เออ
รับงานเล่นไปเรื่อยๆเอาเงินให้ภรรยาภรรยาเอาเงินให้โรงเรียนจบ
ค่ะ เออ
เยี่ยม วงจรชีวิต
เออมีเคลียร์ภรรยาไหมเอออยากจะเบรกงานบ้างพักบ้างหรือยังไงพี่ลี่
ไม่มีการพูดถึงเรื่องของเกษียณหรือหยุดหรือพักผ่อนหรือเหนื่อยเลยครับ
เออ
ไม่มีแม้แต่นิดเดียวครับผมเรียกได้ว่าอยู่บ้านเนี่ยช่วงที่มันหยุดกันนานๆนะเราก็แบบว่าโอ้ยปีนกำแพงกันเลยทีเดียวแหละบอกว่าอยากออกไปทำงานมากครับผม
เออ เออ
นะฮะบอกว่า
คอนอืม
ไม่อยากจะอยู่เฉยๆเลยแม้แต่นิดเดียวครับ
เออ เออ
ชอบมาก active เป็นคน active
เออคอนเซปต์ห้ามเกษียณจากวงการคือจากภรรยาล้วน
ก็ภรรยาได้ฝากฝังไว้แล้วบอกว่าวิลลี่อยู่ในวงการบันเทิงเขาก็ดูแลวิลลี่มาตั้งแต่เล็ก
ๆเออ
หาเงินมาให้วิลลี่เรียนหนังสือจนจบเพราะฉะนั้นเนี่ยวิลลี่ตายคากองถ่ายนะจ๊ะ
อืม
<laughs>
อันนี้คำสั่งเสียเลย
เป็นคำสั่งเสียเลยทีเดียวครับจะทำจนกว่าจะเลือกได้ว่าจำบทไม่ได้
เออ เออ
หรือจำนักแสดงด้วยกันไม่ได้
เออ
<laughs> แบบนั้น
พี่ลี่ไม่คิดจะแบบว่าหืออือกับภรรยาแล้วบ้างเหรอคะสู้นิดนึง
ไม่ เพื่อ เราหลงแต่งงานกับเขาไปแล้วเพื่ออะไรที่จะไปสู้กับเขาเรารู้อยู่แล้วว่ามีแต่แพ้กับแพ้
เออ
เราทำตามที่คำสั่งเลยดีกว่าครับดีที่สุดฮะ
เออ จะได้ทุกอย่างได้ราบรื่น
แน่นอนที่สุดครับเราใหญ่โตเราเหวี่ยงเราใช้อารมณ์กวาดงวงฟาดงวงฟาดงาตามกองถ่ายตามบทละครกลับไปบ้านเราก็เป็นแมวตัวน้อยๆ
เออ
เดี๋ยวนี้ผมเวลากลับบ้านดึกๆนี่ภรรยาหลับแล้วเนี่ย
เออ เออ
ผมเดินเข้าไปใกล้ๆเขาหลับอยู่เนี่ยผมอย่างนี้เลย
เออเสียงแมว <laughs> เออหงิมเลยนะคะกลับเข้าบ้านหงิมเลย
นะฮะ ยิ้มเลยฮะไม่มีสู้อะไรครับทำ
เออ อ่ะ อย่างคุณลูกบ้างพี่ลี่ค่ะเห็นบอกก่อนหน้านี้พี่ลี่บอกว่าแบบว่าอยากให้ลูกเรียนที่โรงเรียนเพราะกลัวโควิดตอนนี้ให้น้องสามารถอนุญาตให้น้องกลับไปเรียนโรงเรียนได้อย่างพี่
ครับ ก็ยังเลยครับยังเลยเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าตกลงว่าเด็กเนี่ยเพราะลูกผม10
อืม
ขวบไงมันก้ำกึ่งระหว่าง5 กับ 11เนี่ยไม่รู้จะฉีดไม่ฉีด
เออ
ยังไงดีแล้วก็ไม่รู้ว่า โอกาสติดรู้ว่าน้อยลงแล้วก็ความรุนแรงเดี๋ยวนี้มันก็น้อยลงแต่ก็ยังเป็นความเสี่ยงอยู่ดี
อืม เออ
เพราะว่า อย่างเราเนี่ย ผมถ่ายกองถ่ายวันนี้ก็ ATK ตอนเช้า
อา
ก่อนเข้ากองได้ไปย้ายไปอีกกองหนึ่งก็
อา
ATK อีกก่อนที่จะเข้าอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็
เออ
double check ตัวเราเอง
อืม
แต่ลูกเนี่ย ที่โรงเรียนอ่ะเขาคงไม่ ATK ทุกวันหรอก
เออ
มันก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้นเราก็เลยบอกว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวสักระยะหนึ่งพอมันเป็นherd
เออ
immunity
อืม
หรือว่าทุกคนเรียบร้อยหมดแล้ว
อา
กลายเป็นไข้หวัดธรรมดาเนี่ยก็จะกลับไปเหมือนเดิม
อา เออแต่ว่า2ปีกว่าแล้วเนาะที่น้องต้องแบบอยู่บ้าน
ใช่ฮะ2 ปีกว่าที่ให้ครูมาสอนที่บ้าน
อืม เออ
ก็ดี
เออก็ปลอดภัยด้วย
ก็ดีกว่าเรียนออนไลน์ <laughs> เหนื่อยกว่าเยอะ
เออ
<laughs> เรียนออนไลน์เฮ้ยตั้งใจมองมองมองกล้องมองกล้อง
เออ
พ่อแม่ไม่ได้ไปไหนหรอกตอนเรียนออนไลน์มันก็อยู่เฝ้าว่าตั้งใจหรือเปล่าหรือคุยกันรู้เรื่องไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ เออซึ่งน้องมีบ่นมาไหมเลิกบ่นหรือยังที่แบบว่าอยากออกไปหาเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนหรือยังไงพี่ลี่
น่าสงสารเอาพูดตรงๆเด็กๆเนี่ยยุคนี้น่าสงสารมากเพราะว่าหนึ่งคงคิดถึงเพื่อนมาก
อืม อืม อืม
สองต่างฝ่ายต่างครอบครัวก็ระแวงกันไปก็มีได้เล่นกันสักบ้านสองบ้านที่สนิทแล้วก็ตรวจสอบกันหมดแล้วว่าไม่มีอะไรก็ส่งไปเล่นบ้าง
อืม อา เออ เออ
ส่งกลับมาเล่นฝั่งเราบ้างอะไรเงี้ยก็เล่นกันที่บ้านซะส่วนใหญ่ครับ
เออ เออก็คือไม่ให้ออกไปข้างนอกเลย
แต่ ก็ใช่เพราะว่ามันก็ยังเป็นความเสี่ยงอยู่มันก็ยังเป็นความเสี่ยงแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะถ้าติดขึ้นมาแล้วเป็นยังไง
อืม อืม
คือตัวลูกเราอะ คงจะไม่ได้เป็นอะไรหนัก
อืม
แต่ว่าผมมีผู้ใหญ่85 2คนอยู่ที่บ้านด้วยไง
อ๋อเออ
มันก็ยิ่งมีความเสี่ยงใหญ่เลยว่าโอ้ถ้าเกิดว่าเอากลับมา
เออ เออ
แล้วเขาเกิดติดขึ้นมาแล้วเกิดเขามีโรคประจำตัวแล้วจะทำยังไงแค่นั้นเองก็เลยต้องระวังนิดหนึ่งครับ
เออ
ก็เลยต้องให้ลูกเสียสละสัก2ปี
ค่ะ
ครับ
ถ้าสมมุติมันยาวนานแบบ4ปีอะไรงี้ก็ต้องเป็นอย่างงี้ไปก่อน
4ปี 5ปีก็ได้เห็นลูกผมอีกทีมีหนวดแล้วอะฮะอย่างนั้นอะ <laughs> มีหนวดขึ้นแล้วกำลังแบบว่าไม่รู้จักอะไรเลยจีบหญิงไม่เป็นเลยอะไรเงี้ยลำบากละคราวเนี้ย
เป็นหนุ่มแล้ว เออ เออ เออคุณพ่อต้องแบบแบ่งเวลาเล่นกับลูกไหมคะพี่ลีเพื่อแบบให้น้องคลายเหงาหรือยังไงอย่างเงี้ย
ครับ ก็เล่นฮะก็อยู่ที่บ้านก็จะพยายามแบบว่าพอเสร็จงานปุ๊บก็รีบกลับไป
อืม เออ
ผมก็ยังพานอนอยู่
เออ
พานอนทุกวันเพราะว่าเราไม่ได้เป็นพระเอกนางเอกที่จะต้องมานั่งอยู่จนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วไงเราก็อาจจะได้เลิกเร็วแล้วก็กลับบ้านไปพาลูกนอนไปอะไรต่ออะไรได้ใช้เวลาอยู่บ้างครับ
อา เออ อา อืม อือฮึกับเรื่องของการลงรูปเด็กบ้างพี่ลี่มันกำลังเป็นกระแสตอนนี้อย่างพี่ลี่เป็นแบบคนต้นๆเลยที่เหมือนแบบเคารพเหมือนสิทธิ์ความเป็นส่วนบุคคลของลูกอะไรอย่างเงี้ยเรื่องการลงรูปอืม
อ๋อเด็กใช่ไหม ผมก็ไม่ได้ลงมานานแล้วล่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตเขาอยากอยู่ในวงการหรือเปล่าไง
อืม อืมๆ
ถูกไหมฮะแล้วสองเดี๋ยวนี้รูปมันอยู่ในคลาวด์ละ
อืม อืม
มันจะอยู่ในออนไลน์ตลอดชีวิต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ลงแค่พอประมาณ
อืม
เพราะว่า เกิดวันหนึ่งเขา อยากเป็นศิลปินวาดรูปอยู่ในป่าโดยที่ไม่มีใครรู้จักเขา
เออ เออ
ตอนนี้ก็ลำบากแล้วนะ
เออ
เพราะว่าตอนนี้ลูกผมเนี่ยไปถึงตะเข็บชายแดนก็ยังมีคนรู้จักอยู่ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
เออ
เราก็เผาๆไปสักนิดหนึ่งแค่นั้นเองก็ไม่อัปเดตสักเท่าไหร่ครับ
อือฮะ เออพี่มองเรื่องการเคารพสิทธิ์ของลูกเรายังไงบ้างในฐานะที่แบบเราเป็นพ่อแล้วอันนี้ก็คือลูกเราเองแต่เราก็เคารพสิทธิ์ของลูกเราอะไรเงี้ย
คือผมรู้เรื่องของ ฐานะคุณพ่อคุณแม่ที่ภูมิใจในตัวลูกแล้วก็อยากจะโชว์อยากจะอวดอยากจะให้เห็นอยากจะอัปเดตให้คนได้เห็นเพราะว่า
อืม อืม
ด้วยโควิดที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศหรือไม่ได้เจอกันหลายปีเนี่ยมันก็จะไม่มีโอกาส
อืม อืม อืม
ได้อัปเดตกันก็จะได้เห็นรูปกันบ้างแต่ว่าเผอิญว่าพอมันเป็นออนไลน์เนี่ย
เออ
สิ่งที่จะออกมาในอนาคตคือเราไม่รู้ว่า ความรู้สึกของเด็กในอนาคตมันจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราก็เลยเผาๆส่งในกลุ่มไลน์แล้วกันไม่ต้องออกมาสู่สายตาประชาชนขนาดนั้น
เออ เออดูกันเอง
ก็ ดูกันเองในครอบครัวแล้วก็ใครอยาก
เออ
save ก็ save กันไปแค่นั้นเองเพราะว่า เด็กยังไม่มี อายุเขายังไม่ถึงอะที่เขาจะตัดสินใจได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
อืม เออ
save เรื่องนี้ให้เขาด้วย
เออเวลาลงนี่เราต้องขอน้องวินเขาไหมครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวพ่อลงรูปนี้หรือยังไง
ผมไม่เคยลงรูปเลย
ไม่ลงเลย
ผมไม่ลงเลยผม
แล้วอย่างฝั่งพี่เยลหลีอะครับพี่
เดลีเขาคงไม่ขอแล้วครับเพราะว่าเขาเป็นใหญ่ที่บ้าน
<chuckles> ไม่มีใครใหญ่กว่าเขาแล้ว
เขาอยากทำอะไรเขาก็ทำ
เออ <laughs>
ใช่แต่เขาก็ลงแค่โหยเดือน2เดือนลงสักรูปหนึ่งแค่นั้นเองก็รูปคู่กันอะไรเงี้ยนิดหน่อย
เออ เออ แต่ต้องขอไหมพี่ลี่เวลาเราจะทำอะไรกับลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องมีการขอไหมบ้านเรา
ครับ ผมคิดว่า ไม่ได้ขอนะเราไม่ได้ขอเพราะมันไม่ได้เหมือนกับแบบว่าเป็นกฎเหล็กไง
อืม
เราไม่ได้ขอ
อืม
ก็แต่ว่าเราก็พิจารณารูปที่จะลง
ค่ะ
ว่ามันเพื่ออะไรแค่นั้นเองเหมาะสมไหมแค่นั้นเองนะฮะเพราะว่าอย่าลืมว่าปัจจุบันเนี้ยมันก็มี
เหมาะสมไหม เออ
เขาเรียกว่า สิทธิของเด็ก
อืม
เกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นเราในฐานะคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เป็นง่ายๆนะครับ
อืม อืม
คือไม่ใช่ทำคนท้องแล้วเป็นพ่อแม่ได้นะ เข้าใจป่ะ
<chuckles> เออ
มันต้องมี ความรับผิดชอบที่ตามมาด้วยอีกเยอะมาก
เออ เออ
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเนี้ยถึงได้บอกไงบอกว่า มันต้องศึกษากันมันต้องใส่หมวกคุณพ่อคุณแม่จริงๆว่าต้องทำไง
อืม เออ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ